รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทำงานทำเงินนะครับ พบกันเป็นประจำครับ ทุกคืนวันจันทร์เที่ยงคืน 45 นาทีทางททบ 5 นะครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจที่ใกล้ตัวครับ และเป็นธุรกิจที่ทำง่ายขายคล่อง แล้วลงทุนไม่เยอะ แต่ ธุรกิจนี้จะทำงานทำเงินให้คุณผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหนนั้น ต้องตามผมไปคุยกับเจ้าของธุรกิจนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของธุรกิจไจแอ้นลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิงนะครับ พี่อนบวัฒนกุลนะครับ ขอเรียกสั้นๆพี่หน่องนะครับ พี่หน่องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่หน่องครับก่อนที่จะมาเริ่มทำธุรกิจนี้พี่หน่องทำอะไรมาก่อนนะฮะ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยก็ทำงานออฟฟิศฮะ
ทำอะไรครับ
ทำงานบริษัทอยู่บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำแห่งหนึ่งอะนะครับ
ครับ
อยู่มาประมาณ20ปี
อุ้ยทำตั้งนานตำแหน่งอะไรฮะ
ก็เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผู้จัดการฝ่ายขายก็ดูแลฝ่ายขายทั่วประเทศไทยอะนะครับฮะ
เอาเหรอ ครับ โอ้แต่ว่าก็อุ้ยตำแหน่งใหญ่อย่างนี้ก็เงินเดือนเยอะดิ
ครับผม <chuckles> พอสมควรครับอา อา
<laughs> แล้วแต่ทำไมถึงอยู่ทำไมเนี้ย20 ปีแล้วทำไมถึงอยากมาทำธุรกิจเอง
ครับพอถึงจุดอิ่มตัวจุดหนึ่งอะนะครับเราก็
ครับ
เนื่องจากทำงานบริษัทญี่ปุ่นก็จะต้องมีแรงกดดันค่อนข้างสูงนะครับ
อ๋อหมายถึง pressure จะค่อนข้างเยอะหน่อย
พอถึง ใช่ครับพอถึงจุดหนึ่งเราก็เอ๊ะถึงเวลาที่เราต้องลาออกแล้วมั้งครับ
ฮะ
ต้องคิดหาอะไรทำของตัวเองนะครับก็มองหาธุรกิจ
อืม
เนื่องจากเราอยู่ฝ่ายขายเราก็ได้ไปสัมผัสตลาดทั่วๆไปนะครับ
อ๋อแต่ว่าพี่หน่องก็ได้เห็นตลาดมากว้างกว้างมากแล้วว่างั้น
ครับ ใช่ครับ อะฮะ
20 ปีนี้ประสบการณ์ต้องแน่นแล้วล่ะ
<chuckles> ครับครับ
<laughs> ฮะ
ครับ
แล้วก็มาเลือกทำเลือกก็เลยเลือกทำธุรกิจลาออกดีกว่า
เบื้องต้นเนี่ยผมก็ไปเดินตลาด
ครับ
ก็ไปเจอกล้วยทอดเจ้าหนึ่งโอ้โฮ
แล้วแต่ตอนนั้นคือออกเลยหรือว่า
เอ่อ
ตัดสินใจออกเลยหรือว่าทำควบคู่ไป
ยังครับยังครับก็คือ อยู่ระหว่างนั้นเราอยู่ระหว่างศึกษายังไม่ได้ออก
ครับ ฮะ
ก็ไปเดินตลาดเห็นกล้วยทอดเจ้าหนึ่งขายดีมากเราก็ไปนั่งเฝ้ากล้วยทอดก่อนนะครับ
กล้วยทอด อา ฮะ
ก็ไปนั่งเฝ้ากล้วยทอดไปขอเพื่อจะขอสูตรเขาเพื่อที่จะมาทำเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะทำแฟรนไชส์นะครับ
ครับ
แต่ข้างร้านกล้วยทอดเนี่ยมีร้านลูกชิ้นอยู่ร้านหนึ่ง
อ๋อ ฮะ
ขายดีมาก ก็เลยเอ๊ะ ถ้าเราทำกล้วยทอดเนี่ย ขบวนการจัดการมันยากกว่าลูกชิ้นมาก
อืม
นะครับเราก็มองเห็นเจอลูกชิ้นแล้วว่าลูกชิ้นร้านนี้ขายดีก็เลยคิดว่าเอาลูกชิ้นดีกว่ามาทำลูกชิ้นดีกว่า
อืม อืม อ๋อแต่ตอนนั้นคือพี่หน่องตั้งเป้าเลยว่าจะทำแฟรนไชส์แน่นอน
นะครับก็คิดว่า
แล้วค่อยหา product
คือถ้าเราทำอะไรเนี่ยทำแค่สาขาเดียวเนี่ยมันจะได้ก็ได้แค่จุดหนึ่ง
อ
นะครับเราก็เลยคิดว่าเราต้องทำอะไรที่มันมีหลายๆสาขาเพราะนั้นก็
ื ม อืม
เราต้องมองว่าเราต้องทำแฟรนไชส์แล้ว
ครับ
ตอนนั้นฮะ
โอ้ก็มองแบบพูดถึงว่ามองสเกลใหญ่เลยเนาะ
ครับผม
<laughs> แล้วมาปิ๊งตรงลูกชิ้นปลา
ใช่ฮะ
แล้วมันปิ๊งตรงที่ว่ามันทำง่ายหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
เราก็มองว่าโอ้โหลูกชิ้นร้านนี้ขายดีมากแล้วก็มันมีจุดเด่นอะไรหลายๆอย่างนะครับที่
ครับ ครับ
จะเอามาทำตลาดได้ซึ่งเรามองว่าตลาดลูกชิ้นเนี่ย
อืม
ที่ชาวบ้านเขาทำกันอยู่เนี่ย
มีเยอะนะเออมีเยอะมาก
ก็ทำกันอยู่ธรรมดาทำแบบ
ครับ
ชาวบ้านเขาทำทั่วไปไม่มีแบรนด์ร้านก็ดูเก่าๆโทรมๆทอดกันแบบ
อ๋อไม่ได้มีชื่อไม่ได้
ไม่ได้ทันสมัยอะไรเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเราสามารถปรับตลาดลูกชิ้นได้
เออ ครับ
ปรับให้มันทันสมัยขึ้นให้มันมีแบรนด์นะครับให้มีมาตรฐานมี
ให้ดูมีมาตรฐาน
อะไรต่างๆมารับรองซึ่งจะจับกลุ่มลูกค้าที่สูงขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ
อืม อืมแล้วตอนนั้นก็เลยพอรู้แล้วจะทำอะไร
ฮะ
แล้วออกเลยเปล่า
ก็
<chuckles>
ไปรับลูกชิ้นมาขายที่ตลาดก่อน
ลองดูก่อน
แอบโดดงานตอนเย็นบางวันมายืนขายตลาดนัดก่อน
ลองดูก่อนนะ ครับ อ๋อลองเองก่อนเลย
ลองขายลองเองเลยลองทอดเอง
แล้วตอนนั้นใช้ชื่อไอ้นี่เลยเปล่าไจแอ้นเปล่าครับ
ตอนนั้นก็เขียนว่าลูกชิ้นปลาทอดนี่ฮะยังไม่ได้มีแบรนด์อะไรนะครับฮะ
อ๋อยังธรรมดาครับ ยังมาลองขายดูก่อน
ครับฮะก็มายืนขายที่ตลาดท่าอิฐแต่งตัวตอนนั้นเรามาเราก็ตัวขาวๆมายืนขาย
ขายดีไหมครับ ครับ
แม่ค้าแถวตลาดก็มาอุดหนุนเราเยอะเลยอ๋อเราก็ขายเอ๊ะมันเป็นไปได้ฮะก็โอกาสน่าจะมีนะครับ
อา อา ขายดีไหมครับตอนลอง
ขายดีมากขายดีมากเรามาลองขายนี่ขายดีมาก
ครับ
พอขายดีเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่า
อืม
ต้องทำตลาดได้แล้วเราน่าจะต่อยอดได้แล้ว
มันน่าจะต่อยอดได้แล้ว
ก็
อืม
ตัดสินใจออกจากบริษัทเลย
อ๋อออกเลย
ฮะ ฮะ
โอ้โฮคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างของ ที่เรียกได้ว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ
<chuckles> ครับฮะ
เป็นมนุษย์เงินเดือนมา20กว่าปีแต่วันหนึ่งพอมันถึงจุดอิ่มตัวพี่หน่องก็เลยต้องหาช่องทางนะครับ
ครับ
แต่ว่ากว่าจะหาช่องทางได้แล้วก็หาธุรกิจได้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับเพราะว่าต้องลองดูนะครับว่า
ครับผมฮะ
คุณรู้จักตลาดมากแค่ไหนแล้วก็จุดเด่นหรือช่องโหว่ในธุรกิจใดที่สามารถจะทำได้
อือฮึ ครับ
ก็ต้องลองทำดูแล้วตอนที่ลองทำเนี่ย
ใช่ครับ
ลองทำอยู่นานไหมครับกว่าที่แบบจะคิดว่าโอเคจะลงเต็มตัวเลย
ลองทำอยู่ประมาณ3เดือน
อุ๊ย 3 เดือน
3 เดือนฮะ3เดือนเราพอรู้ว่ามันขายได้แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มหาโรงงานผลิตให้เรา นะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ตระเวนไปหลายโรงงานเลย เขาก็ไล่เราออกมาหมด
อ๋อเหมือนเราต้องหาสูตรลูกชิ้นปลาด้วย
<chuckles> เรามี concept
อา
เรามี concept ว่าเราต้องการลูกชิ้นที่ อ้วนใหญ่กรอบนอกนุ่มในนะครับไม่เหนียวไม่เหี่ยวไม่คาวนะครับ
อืม แล้ว
ซึ่งเราไปเสนอตามโรงงานต่างๆเนี่ย
โรงงานทำไง
โรงงานก็
ไล่มาเลย
โอ้โหไล่เราออกหมดเพราะว่า
<laughs> สเปคสูง
เรา ไม่ใช่เราไม่มีหน้าร้านอะไรของตัวเองเลยมีแค่ร้านเล็กๆร้านหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมผลิตให้เรา
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ไปเจอโรงงานหนึ่งระหว่างเราเดินเราแม่เขาไล่ออกมาแล้วแต่เดินออกมาเนี่ยมาเจอลูกชายเขา
ครับ อืม
นะครับซึ่งลูกชายเขาเนี่ยหัวทันสมัยหน่อย
ครับ
นะครับหัวทันสมัยหน่อยซึ่งเขาฟังแผนการตลาดเราแล้วฟัง concept เราแล้วฟังแผนการตลาดเรา
อ๋อนี่เราต้องเอาแผนการตลาดไปเสนอเขาด้วยเหรอ
ไปเสนอไปคุยกับเขา
เสนอทำลูกชิ้นเนี่ยนะ
เพื่อทำลูกชิ้นฮะก็ไปคุยกับเขาเนี่ย
<laughs> ฮะ
จนเจอลูกชายเขาหัวทันสมัยหน่อยเขารับเราได้เขาก็ยอมผลิตลูกชิ้นให้เราทีละน้อยพอเราเริ่มต้นเนี่ยเรามีสาขาเพียงไม่กี่สาขา
อา อา อา
จำนวนยอดลูกชิ้นก็นิดเดียวราคาก็จะไม่ได้วอลลุ่มไม่ได้เขาก็จะไม่ผลิตให้เรา
อืม อ๋อหมายถึงเขาต้องเหมือนเขาต้องทำลายผลิตใหม่อย่างเงี้ยเหรอครับ
นะครับ ฮะ ใช่ครับฮะ
เพื่อมาปั้นลูกชิ้นที่มันใหญ่เหนียวอย่างของเราอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับฮะ
อ๋อแต่เขาก็ยอมทำ
ลูกชายเขายอมผลิตให้เราทีละน้อยก่อน
คุณผู้ชมครับนี่
ซึ่ง ฮะ
ไม่ธรรมดานะครับการจะทำลูกชิ้นนี่ต้องเสนอแผนการตลาด <laughs> นะฮะแล้วพอช่วงแรกๆเนี่ยพอทำนี้สั่งนานสั่งเยอะไหมครับ
ครับ แรกๆเนี่ยมันก็มาทีละ100 200นะครับ
แล้ว200ลูก
100 200โล200 กิโล 100 200กิโลนะครับ
อ๋อ 100-200 โล อุ๊ยก็เยอะนะ
ฮะ ก็ แป๊บเดียวฮะเราก็ ทำยอดขายให้แม่เขาตกใจได้อะครับ
อ๋อก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือเราเบอร์หนึ่งแล้วในโรงงานนั้นเลย
แป๊บเดียวฮะ ฮะก็ ครับ ฮะครับ
นะฮะแล้วที่มาของไจแอนท์นี่มาจากไหนครับ
ไจแอนชื่อเนี่ยเรามองว่าตัวลูกชิ้นเนี่ยเรามองว่า เราต้องการลูกชิ้นที่อ้วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยไจแอนเนี่ยมันอ้วนใหญ่
อา อา
นะครับไจแอนอ้วนใหญ่ก็เราก็เอาชื่อไจแอนมาใช้เป็นชื่อลูกชิ้นเลย
อืมพอไจแอนท์ก็แปลว่ายักษ์อยู่แล้ว
แต่เรา แปลว่ายักษ์อยู่แล้วฮะ
ใหญ่ยักษ์อยู่แล้วก็เลย
แล้วเราก็ต่อด้วยว่าระเบิดระเบิดก็คือลูกชิ้นเราเนี่ยจะระเบิดทุกลูก แล้วเราก็ต่อด้วยคำว่าเถิดเทิงเข้าไปอีกก็คือทำให้มันมีกิมมิคดูสนุกสนาน
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็นไจแอนลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิงนะครับ
อืม
ฮะ
คุณผู้ชมครับ อยากจะรู้ว่า ไจแอนท์ลูกชิ้นระเบิดระเบิดยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าทอดยังไงแล้วทำไมต้องระเบิดเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส พี่หน่องครับอย่างที่เราเห็นตรงที่เป็นรถเข็นอะไรพวกนี้เนี่ยมีหลายเซตเลยทำไมมันเป็นหลายเซตอะพี่หน่อง
ครับ อะฮะ อ๋อเราออกแบบแฟรนไชส์เพื่อให้ผู้ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเองสามารถจับต้องได้
ยังไงอะอย่างเช่น
เรามีตั้งแต่ คือคุณมีทุนมากทุนน้อยคุณสามารถจับมีคุณสามารถซื้อแฟรนไชส์เราได้หมด
อา
อย่างเช่นชุดเนี้ยชุดตลาดนัดพกพา
อาเนี่ยอย่างเงี้ยนะอา
อะฮะตัวนี้พับเก็บได้ทั้งคัน
ครับ
พับใส่รถเก๋งได้มีตลาดนัดมีงานวัดงานบวชงานบุญอะไรตลาดข้างบ้านเนี่ยสามารถไปกางขายได้กางคนเดียวขายก็ได้นะครับฮะ
อืม อ๋อหมายถึงโครงสร้างเนี่ยคือทำขึ้นมาเพื่อสามารถถอดประกอบได้หมดเลย
อะฮะ ใช่ครับฮะ
นะครับ
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยพนักงานออฟฟิศใช้กันหลายคนนะครับก็คือถอดไทออกเนี่ยเลิกงาน
เลิกงานก็ตั้งหน้าออฟฟิศเลย
ขายตั้งตลาดนัดก่อนถึงบ้านนะครับก็ทอดขายหาเงินกลับบ้านได้สบายๆนะครับฮะ
อา อา อืม ถ้าใครเป็นคุณครูก็พอเลิกโรงเรียนก็
อาใช่ครับฮะครับ
นะ ตั้งหน้าโรงเรียนเลยอาอย่างงั้นไปแล้วอย่างลูกชิ้นเนี่ยครับ
อะฮะ ครับ
มันจะมีผมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่2แบบถ้าแบบที่ลูกชิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยคือเป็นแบบใส่แป้ง
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับเพื่อให้กรอบหอมกรอบหน่อยครับฮะ
อ๋อถ้าเป็นอย่างที่แบบพอขึ้นมาแล้วฟีบเนี่ยก็คือเนื้อ 100%
อะฮะ อันนี้เนื้อล้วน100%ครับฮะเนื่องจากไม่ได้ใส่แป้งเนี่ยเนื้อมันจะยุบตัวลงนะครับ
อ๋อ ครับ อย่างคุณผู้ชมดูนะครับอันนี้นี่ที่พี่หน่อง
อันนี้ลูกกลมเนี่ยจะเป็นกุ้ง
อ๋อลูกกลมอย่างงี้เป็นยุเป็นกุ้ง
กุ้งฮะ
อ๋อ
กุ้งระเบิดฮะอันนี้คือกุ้งระเบิด
แต่นี่ยังไม่ระเบิดนะครับอันนี้แค่แข็ง
<chuckles>
<laughs> นะครับก็คืออย่างที่อย่างลูกชิ้นพวกนี้ก็คืออย่างที่พี่หน่องบอกก็คือต้องไปสั่งเขาทำ
ครับ
ให้ได้ไซซ์ตามที่เราต้องการ
อะฮะครับระวังสเปกตามที่เราต้องการนะครับครับ
อ๋อ ครับ อ๋ออย่างสีอันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้ง
ครับกุ้งจะลูกกลมครับ
ครับ
ปลาจะลูกยาวครับ
อ๋อก็แล้วแต่คนชอบนะใครชอบกินกุ้งใครชอบกินปลานะครับเดี๋ยวขอลองทอดด้วยได้เปล่า
ครับ ได้
โอเคนะ อาอุ๊ย
เทลงไปหมดเลยนะ
ร้อนเหมือนกันนะ
ครับ <chuckles>
อย่างงี้ไซซ์อย่างเงี้ยเนี่ยไซซ์ของการทำธุรกิจไซซ์แค่เนี้ยของแฟรนไชส์ราคามันเท่าไร
ครับ ตัวนี้ 9,900 ครับ
โอ้โฮ9,900เองเหรอ
9,900เนี่ยอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างครบยกเว้นถังแก๊สใบเดียวนะครับครับ
ได้อะไรบ้าง เขาบอกต้องเร่งไฟ
ครับ
เราต้องรอให้มันระเบิดไหมครับ
อะฮะก็สักพักมันจะระเบิดครับต้องทอดไปสักพักครับเดี๋ยวพอมันลอย
เอาจริงเปล่า หลบๆๆเดี๋ยวระเบิด
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> ไม่นะครับ
ก็คือมันจะแตกทุกลูกอะนะครับครับ
อ๋อคือเราต้องทอดให้มันจนมันแตกอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับครับ ตัวนี้
อ๋อ
9,900เนี่ยครบทุกอย่าง
ได้อะไรบ้าง
แล้ว ได้อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับยกเว้นถังแก๊สแล้วเรามีลูกชิ้นแถมให้เป็นทุนไปอีก ขายหมดได้เงินคืนกลับมา5,000 บาทนะครับก็เกือบคืนทุนแล้วครับครับ
อุ๊ย ก็ เนาะเออก็เท่ากับว่าเราลงทุนประมาณแค่4,400
ครับผม ครับ ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ลูกค้าขายกันอาทิตย์2อาทิตย์ก็คืนทุนแล้วครับก็ไม่มีความเสี่ยงอะไรครับไปลองขายดูได้ครับ
โอ้ เออน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ ที่อยากจะหารายได้เสริมนะครับเพราะว่า2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์คืนทุนแต่คุณต้องดูว่าทำเลร้านของคุณอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปตั้งในป่าอย่างเงี้ยไม่มีใครซื้อนะครับเป็นปีก็ไม่คืนทุน
<chuckles> ใช่ครับครับ ครับลูกชิ้นขายง่ายครับขายได้ทุกทำเลนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงงานออฟฟิศมหาลัย
นะ ใช่
ตลาดนัดตลาดเล็กตลาดใหญ่ขายได้หมดนะครับครับ
เพราะจริงๆอย่างลูกชิ้นมันก็มีทั่วไปแต่พอมันไม่มีกลายเป็นว่ามีแบรนด์
อะฮะ
มีมาตรฐาน
ครับ
มันก็เลยยิ่งขายง่ายไปใหญ่
ใช่ครับครับ
นะฮะ แล้วอย่าง อันนี้ก็คือเป็นถ้วย
อะฮะเป็นถ้วย
อ๋อไว้ใส่อันนี้แทน
ใส่ลูกชิ้น
นะฮะ
ครับ
แล้วอย่างน้ำจิ้มฮะน้ำจิ้มพี่หน่องผลิตเองไหม
น้ำจิ้มเนี่ยเราเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดโดยเฉพาะนะครับเราก็จะมีโรงงานผลิตเป็นของเราเองนะครับครับก็คือ
ยังไงครับ
เรา ผลิตจากวัตถุดิบที่คุณภาพจริงๆนะครับ
ยังไงครับแบบ
ก็คืออย่างเช่นน้ำตาลเราก็ต้องน้ำตาลเมืองเพชร
อ่า ทำไมต้องเมืองเพชรอ่ะ
อะฮะ ก็น้ำตาลเมืองเพชรมันจะหอมอร่อย
เขาบอก เอ้าเหรอ
หอมอร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
มันเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลอะไร
ครับ เออเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับน้ำตาลปี๊บเนี่ยครับครับครับ
อ๋ออ๋อคือต้องใช้น้ำตาลปี๊บ
ใช่ครับครับ
แล้ว
แล้วก็
ไปเจอได้ไงไปเจอสูตรนี้ได้ไงครับ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา ก่อนเราทำตัวเนี้ยเราก็เจอ เราหาค้นหาสูตรอยู่นานมากกว่าจะได้สูตรน้ำจิ้มที่ถูกใจ
ค้น ชิมอยู่นานว่างั้น อา อื
จนวันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอแม่ค้าคนหนึ่งซึ่งเขาทำน้ำจิ้มอร่อยมาก
ม ครับ ครับ
อร่อยมากแล้วก็มี เราก็เลยจึงคุยกับเขาว่าเราจะทำโรงงานให้เขา
อา
นะครับเพื่อให้เขาผลิตน้ำจิ้มส่งให้เรานะครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็ทำน้ำจิ้มส่งเราเจ้าเดียว
เหมือน เปิดโรงงานให้คุณป้าคนนั้นเลย
ใช่ครับครับ
เพราะว่าสูตรของเขาเด็ดมาก
สูตรเด็ดมาก
โอ้โฮ
ครับ
เนี่ยอันนี้มันเริ่มแตกหรือยังครับ
เริ่มระเบิดแล้วครับเริ่มแตกทีละลูกแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
นี่นะคุณผู้ชมนี่มันแตกอย่างงี้เฮ้ยมันเริ่ม
ครับ
แต่มันไม่ได้ระเบิดนะครับ
ครับ <chuckles>
นะครับ นี่ๆๆมันเริ่มแตกเริ่มแตกเริ่มแตก แต่ว่าพอคำว่าไจแอ้นลูกชิ้นระเบิดอย่างเงี้ยมันก็ดูน่าสนใจเลยนะ
ครับ ครับ
มันแบบเออน่าทานนะฮะอย่างงี้ก็ถือว่าสุกยังครับเนี่ย
ต้องรอให้มันเหลืองครับรอให้เหลืองครับเหลืองกรอบครับ
อ๋อต้องรอให้เหลืองเลย อ๋อ
ให้มันขึ้นมาแล้วมันไม่ยุบตัวแสดงว่ามันใช้ได้นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วอย่างถ้าสมมุติว่าอย่างเวลา ลูกชิ้นปลาเนี่ยเวลาถ้าผมซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วแล้วผมจะไปรับที่ไหนอย่างเงี้ยครับ
เราบริการส่งให้ ถึง ส่งให้ทั่วประเทศอะนะครับถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยท่านก็ไปรับที่
อ๋อ ครับ มีศูนย์จำหน่ายสินค้าอ๋อ
สถานีขนส่ง นะครับสถานีรถไฟหรือว่าวินรถตู้นะครับก็คือเราส่งผ่านทาง
ครับ อืม
ทุกทางที่เข้าถึงอำเภอถึงตำบลท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถ
อืม
สั่งของได้ทุกวันนะครับเราบริการส่งของสดให้ท่านทุกวันแล้วก็สั่งวันนี้พรุ่งนี้ของถึงทุกที่นะครับครับ
ครับ อ๋อ ก็พูดถึงว่าก็สะดวกเนาะสมัยนี้
ครับผมครับ
คือไม่ต้องไปตามหาแต่ถ้าสมมุติว่ามีใครแอบไปหาลูกชิ้นมาขายเองเงี้ย
คือลูกชิ้นตัวเนี้ย
<chuckles> มันมีลักษณะพิเศษ
เขาจะหา มีลักษณะพิเศษเขาจะหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีนะครับครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ถึงเขาจะมีมาทอดมันก็จะเหี่ยวจะเหนียวจะคาวแต่ของเราก็คือไม่เหนียวไม่เหี่ยวไม่คาวนะครับแล้วก็กรอบนอกนุ่มในครับ
ครับ อืมถ้าเป็นอย่างนี้ก็พอได้ละ
ครับผมฮะ
นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยทอดเป็น
ครับ <laughs>
ทอดเป็นด้วย
นี่ครับ
อย่างเงี้ยจะขายได้ประมาณเท่าไหร่
ทอด อย่างนี้อย่าง
ขายถ้วยถ้วยหนึ่งเราขายปกติเราขายประมาณเท่าไหร่
คือ หนึ่งถ้วยเนี่ยเราให้ขาย20 บาท 20 บาทเนี่ยผู้ขายเนี่ยกำไร10
20 บาท
บาท นะครับ
อุ้ยกำไรเยอะนะ
กำไรเท่าตัวฮะกำไรเท่าตัว
เท่าตัวเลย
นี่ไหมทอดง่ายนิดเดียวนะครับคุณเอก
เนี่ยทอดง่ายขายคล่องครับ
<laughs> ทอดไข่ดาวได้ก็ทอดได้แล้วครับฮะ
นะฮะ เออ นี่
นะครับ
สมมุติว่านี่
ครับจริงๆต้องเราจะมีการตัดใส่ถ้วยเพื่อทานง่ายขึ้นนะครับแต่นี่ก็คือเต็มถ้วย20
อย่างเงี้ย 20บาท
บาทฮะ
โหแต่ชิ้นเบ้อเร่อนะคุณผู้ชมนี่ ชิ้นใหญ่จะเท่าหน้าอยู่แล้วเห็นปะ
<laughs> ครับ
ใหญ่กว่าจมูกผมอีก นะฮะก็พอ อย่างแบรนด์นี้
ครับ
เราได้น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วพอมาอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นยังไงนะฮะนึ่ง
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับคอนเซ็ปต์คือนึ่งรสยอดทอดรสเด็ดนะครับ
คือคอนเซปต์คือ แต่ที่สำคัญก็คือได้ยินว่าเป็นเนื้อล้วนๆเลยไม่ได้ผสมแป้ง
เนื้อล้วน 100% ใช่ครับ
อ๋ออย่างที่เนื้อล้วนเนี่ยเราสังเกตได้จากเวลาพอทอดเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อจะฟีบ
ใช่มันจะซีบลงนะครับ
พอถ้าเป็นแป้งเนี่ยมันจะแข็งเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม
ฮะ
เนี่ยมันจะแข็งอยู่ มันก็ยังจะโป๊กอยู่อย่างเงี้ยครับนี่ นะฮะ แต่ว่าพอ ถ้าใครรักสุขภาพไม่อยากโดนน้ำมัน
อ่า ครับก็ทานนึ่งคุณเอกลองเปิดดูฮะลองดู
ก็ทานนึ่ง
นี่ครับก็จะนึ่ง อ้วนฟูน่าทานนะครับฮะ
กลิ่นหอมมากเลย
อันนี้เนื้อล้วนเลยครับ
นี่ คือไม่ใช่ชิ้น เล็กๆนะครับนี่ดูใหญ่กว่าจมูกผมอีก นี่ ใหญ่มากแล้วอย่างนี้ก็คือ ลูกชิ้นอย่างนี้จะแพงกว่านั้นไหมครับ
อันนี้จะแพงกว่าฮะเพราะมันเป็นเนื้อล้วนนะฮะ
แล้วเวลาขายราคาเท่ากันไหมหรือว่าแล้วแต่
เวลาขายเนี่ยตัวนี้จะขาย25 บาท
อ๋อ25 บาท
นะครับ 25 บาท
เพราะเนื้อ
จะเป็นเนื้อล้วน
มันแพง แล้วทีนี้เนี่ยอย่าง ราคาสูงสุดของแฟรนไชส์เท่าไหร่
สูงสุดของแฟรนไชส์เนี่ยเป็นตัวที่ลงในห้างสินค้านะครับ ราคามันจะ 27,900 นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีตามระเบียบห้างก็คือเป็นระบบเตาไฟฟ้า
ครับ
มีเครื่องดูดกลิ่นในตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อมันก็เลยต้นทุนมันก็เลยแพงต้นทุนมันสูงแต่
ใช่ครับ ใช่ครับท่านที่ต้องการลงในห้างเนี่ยก็จะมีให้ครบหมดตามระเบียบ
แต่ถ้าใครจะอยากแบบเหมือนว่าไป มีตลาดนัดมีช่องทางมีทำเล
อ่าฮะ
อยากจะลองทำขายก็ลองไซส์ 9,999 ก็ได้
ครับ ก็จะมีชุด 9,900 นะครับ
เพราะว่าแถมลูกชิ้นไปอีกถ้าขายหมดก็
แล้วก็
5,000 บาท
5,000 บาท
อ๋อก็ลองดูงั้นเดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนี่
ครับผม
ขอชิมนี่ดีกว่าระเบิด
ครับ
นะ เวลาตักขายอ๋อต้องนี่ไงตักนี่ไง
อ่า ก็
ต้องตัดก่อนใช่ไหมครับ
ต้องตัดต้องคีบแล้วตัด
คีบแล้วตัด
ลองคีบตัดใส่ถ้วยนี้
โอเค อุ้ย
<laughs> ต้องใช้ที่คีบฮะ
แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าโรงงานที่เราอุตส่าห์ไปเสนอแผงตลาดต้องง้อเราละ
<laughs> ครับ
<laughs> อุ้ย
ครับ
เอาแค่นี้ก็พอครับ
ครับลองชิมดูลองราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะค้รับ
ได นี่ น้ำจิ้มนี่ ถ้าพูดจริงๆนะครับ สีสันของน้ำจิ้มกับ พริกเนี่ยฮะ มันเป็นเหมือนสมัยผมเด็กๆอ่ะมันไม่ใช่ที่มันขายตามขวดนะ
ครับ
มันแบบ อู้พูดแล้วน้ำลายไหลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาคุยกันว่า พี่หน่องทำการตลาดยังไงแล้วทำธุรกิจอย่างเงี้ยมีปัญหาและอุปสรรคไหมเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ ขออนุญาตกินก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับผมใหม่เหมือนเดิมนะครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน แน่นอนครับเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับนะฮะขายของเซลล์วันนี้ที่เราจะนำมาบอกกันนะครับบางคนบอกว่าเจอของเซลล์ตาลุกวาวเลยนะฮะโดยเฉพาะสาวๆหลายคนนะครับก็ต้องแห่กระหน่ำไปช็อปกันแต่ก็มีคำถามไงว่าเวลาเขาเอาของมาเซลล์แล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาจะได้กำไรหรือเปล่าเฮ้ยถ้าไม่ได้กำไรแล้วเขาจะมาขายทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามีหลักการ ง่ายๆนะครับมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องของการเซลล์นั่นเองผมเจอประจำเลยนะครับว่าราคานี้ยังไม่รวมอะไรล่ะ 1. ค่า service การบริการหรือว่าการจัดส่งอันนี้ไม่เป็นไรเราอยากได้ของอ่ะเราก็จ่ายได้ของพวกนี้จุกจิกนะครับต่อมาที่เจออันนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีต้นทุนก็สูงขึ้นนะครับแล้วจะไปเพิ่มราคาคนไทยไม่ชอบนะอะไรที่มัน up ราคาหรือว่าราคาสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลดปริมาณลงแต่ว่ายังคงราคาเดิมอยู่เขาก็ยังซื้อใช่ไหมอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าจัดโปรโมชั่นนะครับที่บอกว่าเริ่มต้นเพียง99 บาทผมก็ไปดูนะชิ้นนี้350ชิ้นนี้650อ้าวไหนล่ะ99 บาทพอดูไปดูมาแล้ว แต่ก็อยากได้นะเห็นไหมมันเป็นแรงจูงใจนะครับให้คนเนี่ยเข้ามาดูเข้ามาซื้อสินค้าในร้านของเราก่อนและอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการกาดอกจันบางร้านนะเซลล์ 50% 90% จะได้กำไรเหรอลดไปแบบครึ่งครึ่งแบบนี้นะครับเขาได้กำไรเพราะว่าเขามีดอกจันอยู่นะครับว่ามีสินค้าจำนวนจำกัดเพียงแค่10 ชิ้นเท่านั้นแต่ว่าคนเนี่ยก็ไปแห่ไปดูแห่ไปคุยแห่ไปซื้อกันนะครับและที่สำคัญคือว่าราคานะครับที่มีการเริ่มต้นหรือว่าเอามาเซลล์เนี่ยเขาก็ต้องบวกไปแล้วแหละว่าค่านู้นค่านี้ค่านั้นนะฮะก็ยังคงได้กำไรอยู่นั่นเองและนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะฮะที่เอามาขายเอามาเซลล์แต่ยังได้กำไรอยู่นั่นเองครับแต่ครั้งหน้าครับจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากติดตามกันได้ครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงินสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วก็รวยกันทุกคนด้วยสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส พี่หน่องครับ อย่างพี่หน่องทำตัวนี้มากี่ปีแล้วตอนนี้
เข้าปีที่6แล้วครับ
ปีที่6
ฮะ
แล้วอย่างตอนนี้แฟรนไชส์มีกี่สาขา
แฟรนไชส์มี1,000 กว่าสาขา
พันกว่าสาขา
ครับ
โอ้นี่ผมอยู่กับนักธุรกิจพันร้าน <laughs> พันกว่าสาขาแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ากระจายไปทั่วประเทศเลย
โอ้โฮ ร้านค้า ทั่วประเทศครับ
นี่คู่แข่งเซเว่นเลยนะ
โอ้โฮครับ
<laughs> แล้วอย่างนี้ทำงาน ด้านนี้มาเนี่ย6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างครับ
ปัญหาของตัวเนี้ยนะครับก็คือ
ครับ
มาเจอหนักๆก็ช่วงเนี้ยนะครับก็คือตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่
ทำไมอะ เศรษฐกิจ
องประมง เรื่องประมงเรื่องประมงซึ่ง
อ๋อเรื่องประมง อ๋อที่มีข่าวห้ามออก
อะฮะ ใช่
เรือหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเนื่องจากโรงงานผลิตลูกชิ้นของเราเนี่ยเป็นโรงงานค่อนข้างจะใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมีศักยภาพค่อนข้างจะสูง
อืม อ
ในการเก็บปืลา
ม ครับ
ไว้สะสมปลาไว้จำนวนหนึ่งเพื่อผลิตให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ว่าเขามีสต็อกไว้อยู่แล้ว อืม
ลูกค้าของเราไม่ขาดลูกชิ้นแน่นอนนะครับถึงโรงงานจะขึ้นราคาถึงปลาจะขึ้นราคาเนี่ยแต่ตอนนี้เราขายลูกค้าในราคาเดิมนะครับเราดูแลลูกค้าเพื่อ
อืม อืม
ให้ท่านมีรายได้
ครับ
คงเดิมนะครับเราไม่ได้ขึ้นราคากับท่านเลยนะครับ
อืมแล้วอย่างการขายแฟรนไชส์ตัวนี้นี่มีเก็บค่ารายปีอะไรไหมครับหรือว่า
เราไม่มีค่าแฟรนไชส์รายปีฮะ
อ๋อก็คือขายขาดไปเลยว่างั้น
ใช่ครับฮะก็คือกติกาเรามีง่ายๆนะครับก็คือซื้อ3อย่างจากเรา
อ๋อ ครับ ครับ
ลูกชิ้นน้ำจิ้มถุงหรือถ้วยแค่นั้นเพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะครับ
อ๋อก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ต้องมานั่งคิดว่าปีนี้จะเก็บคุณกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็เหมือนกับคล้ายๆว่าซื้อขาดไปเลย
ฮะ อะฮะ ใช่ครับ อะฮะ
แต่ว่าวัตถุดิบอะไรพวกนี้มันต้องซื้อจากเราอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่งั้นมาตรฐานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วอย่างทุกวันนี้เนี่ยอย่างไจแอนท์เนี่ยทำการตลาดด้านไหนบ้างพี่น้อง
เราทำการตลาดโดยตลอดนะครับ
ครับ
คือเราไม่หยุดปรับปรุงและพัฒนานะครับคือเรามีปลาระเบิดออกมาแล้ว
ครับ ครับ
เราก็มีกุ้งระเบิดตามมานะครับ
เพิ่มลายสินค้าขึ้นมา
เพิ่มรายสินค้านะครับ นอกนั้นเราก็ยังมีลูกชิ้นปลาเยาวราชเป็นเนื้อปลาล้วนเข้ามาเสริมทับอีกนะครับแล้วก็ของเรายังมีปลาเส้นนะครับปลาเส้นก็มีรส
อืม อืม อ๋อเหรอ
กะเพรารสพริกแกงรสสาหร่ายรสปลาอินทรีนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามี product เพิ่มขึ้นให้ท่านขายเพื่อเป็นรายได้เพิ่มให้ท่านตลอดเวลานะครับฮะ
อืเหมือนถ้าลูกค้าอยากจะกินปลาเส้นบ้างก็มีขาย
ครับ ครับ
อะไรใครอยากลองรับไปขายก็เอาไปได้โดยที่แบบลายสินค้ามีให้ครบ
อะฮะใช่ครับ อะฮะ
ในด้านนี้ไป
ครับผม
นะแล้วอย่างเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีไหมครับเข้าไปดู
ครับ อ๋อเฟซบุ๊กเรามีครับ
ชื่อ
เฟซบุ๊กก็ลูกชิ้นไจแอนท์นะครับลูกชิ้นไจแอนท์
ลูกชิ้นไจแอนท์
FC ครับ
FC เลย
ครับผมครับ
แฟนคลับเลย
แฟนคลับเลยครับ <chuckles> ครับ
<laughs> นึกว่าทีมฟุตบอล <laughs> ไม่ใช่นะ
ครับ
ฮะก็ใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะลองเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ลูกชิ้นไจแอน
ครับ FC
FC นะครับ
ครับ
มาถึงสุดท้ายละอยากจะรู้ว่า จากบุคคลที่คร่ำหวอดในวงการขายของบริษัทญี่ปุ่นมา 20 ปี
ครับ
แล้วมาเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองจน success ขนาดนี้เนี่ย พี่หน่องมีข้อคิดในการทำงานหรือในการดำเนินชีวิตยังไงครับ
ครับก็คือหลักเลยผมยึด3ตัวนะครับ
ครับ
คือคิด แล้วก็ทำแล้วก็ปรับปรุง นะครับก็คือเราต้องคิดตลอดเวลาคิดแล้วเราต้องลงมือทำ
อื ม ครับ
นะครับแล้วเราต้องอยู่นิ่งไม่ได้เราต้องปรับปรุงพัฒนาตลอดเวลานะครับคือถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ไม่พัฒนาเมื่อไหร่ก็
อืม
เท่ากับว่า
เราก็ไม่เดิน
เราก็จะไม่เดินหน้าต่อไปเท่านั้นนะ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
หัวใจสำคัญนะครับคิด เสร็จ ทำนะครับเพราะถ้าคิดอย่างเดียวไม่ทำ
อาใช่ครับ
มันก็อยู่ในหัวนะครับไม่ได้ออกมานะฮะแต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ปรับปรุง
ปรับปรุง
และพัฒนานะฮะเพราะว่าบางทีการทำมันอาจจะมีการ
ครับ
ต้องไปเพิ่มไปแก้ไปพัฒนานึงให้มันดีขึ้นให้มันมากขึ้น
อะฮะใช่ ใช่ครับอา ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้ไอเดียในการทำธุรกิจจากพี่หน่องไปมากพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการทำงานทำเงินครับก็ขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับ
ครับ
ไว้ให้กับพี่หน่องนะครับไปทานทุกวันให้แข็งแรงทุกวันนะครับและสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หน่องมากนะครับที่ให้ความรู้ครับขอบคุณมากครับ
อาครับสวัสดีครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับธุรกิจไจแอนท์ลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิงนะครับวันนี้คุณผู้ชมก็ได้รับความรู้ไปมากเลยนะครับจากคนหนึ่งครับที่ทำงานด้านการขายมา 20 กว่าปีอยู่ในบริษัทชั้นนำด้วยครับและตำแหน่งสูงเงินเดือนสูงด้วยแต่วันหนึ่งเขาต้องออกจากที่ทำงานมาเพราะว่าเริ่มอิ่มตัวกลับมาจับทำธุรกิจนี้ครับแต่ข้อคิดของพี่หน่องที่ได้บอกคุณผู้ชมไว้น่านำมาใช้มากครับ คิดเสร็จแล้วทำทำเสร็จแล้วปรับปรุงพัฒนาคุณผู้ชมลองใช้หลักคิดนี้ไปพัฒนาตัวเองได้นะครับกับธุรกิจที่คุณทำอยู่สำหรับวันนี้ครับทางรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถชมรายการได้ที่ Facebook Fanpage นะครับทำงานทำเงินหรือว่าช่อง YouTube นะครับทางช่อง Me Infinity Channel นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามชมกันได้แล้วก็ไปดูธุรกิจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้แต่วันนี้โชคดีครับ